สวัสดีและสวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้เป็นคลิปแรกแห่งปีนะครับผม เราจะพามาดูสินค้ามือสองมือหนึ่งที่ตลาดนัดวัดประดู่ครับ คลิปแรกแห่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ไปรับชมพร้อมๆกันครับ Let's go มาแล้วมาแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับ ปี สองพันห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คลิปแรกแห่งปี ไปจะพาไปรับชมสินค้านะครับ สินค้าวัดประดู่สายหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เดินมา ปีใหม่แล้วได้ปีใหม่แล้ว ทางนี้ก็เป็น โอ้โห เครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับ เดี๋ยวออกก่อน มีเสียงเพลง ติดลิขสิทธิ์ <coughs> โซนข้างหลังครับ โซนข้างหลังนะครับ อันนี้ก็มีเยอะแยะเลย <coughs> เครื่องสำอางก็มี อันนี้ก็เครื่องสำอางเยอะแยะ ตัวนี้กระเป๋า มีสาวสวยนั่งอยู่ตรงนี้ นี่นี่เสื้อผ้าสวยๆเลยนะคะ
สวยมากเลย บ้าเลยนั่งอยู่
นี่ดาว ติ๊กต็อก ไงเนี่ย ดาวต่อต่อ
ไหนอ่ะ
ดาวต่อต่อ ฮัลโหลยู
ฮัลโหล
นี่มาดามครับมาดาม <laughs> หุ่นดีแล้วนะนี่ ฝากต่อต่อหน่อยต่อต่อชื่อช่องอะไร
ชื่อช่องต้าต้าแล้วก็ตาต้าค่ะ
ตาต้านะ ภาษาอังกฤษเลยนะ ฝากติดตามช่อง YouTube ใจเกิ้งด้วยนะครับ
อ่ะไม่มีแดนเซอร์ไม่มีนักร้องบอกได้นะ
ไม่มีนะจ๊ะ บอกได้ อู้หุ่นดีนะนี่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 โสดนะ โสดนะ โสดด้วย
โสดด้วย
สินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าก็มี เดี๋ยวเราพาไปชมก่อนนะ เดี๋ยวแวะมานะคะ เสื้อผ้านะครับ ยี่สิบบาท สามสิบเก้าบาท ชุดเด็ก ชุดนักเรียน ชุดละร้อย กางเกงก็มีครับ ส่วนมากจะเป็นกางเกงนะครับ ฝั่งนี้ก็มีกางเกงหลายๆนะครับ กางเกงช้างตัวละร้อยนะครับ ฝั่งนี้ เสียงอะไร อันนี้เป็น นี่ครับ ทางเข้านะครับ นี่ทางเข้า ลานจอดรถครับ คนเยอะแยะเลย อ่า เกงนงเกงใน มาอีกแล้วป้า มีด มีด มีดค้อน เครื่องเหล็กต่างๆเลย เครื่องมือช่าง กุญแจก็มีนะเนี่ย นั่น กุญแจก็มี กรรไกรตัดหญ้าตัดไม้ตัดอะไรก็เยอะแยะเลย มีสองพระเครื่องของนี้นะ พระเครื่องเยอะเลยนะครับ อยู่วัดประดู่สายหนึ่งนะครับผม ตลาดนัดวัดประดู่สายหนึ่งตอนเย็นนะครับ มีทุกวัน ของเยอะครับวันนี้ นี่ครับ กระเป๋าเสื้อผ้า เครื่องเสียงรถยนต์แบบรุ่นเก่าๆนะครับยุคเก้าสิบก็มีนะ เครื่องมือต่างๆมีดมืด เยอะแยะเลย นะครับ ออกไปทางพุ้นเด้อทางพุ้น ของเก่าเยอะแยะเลย ดูกันนะครับดูกันไปเรื่อยๆ เกงรองเท้า เนี่ย รองเท้าครับผม ไม่ด้วย เราได้กงนะ แว่นตา อยากขายนะ
มาแล้วมาแล้วอยากขายจ้า
ทำรองเท้า อันนี้ก็มีเยอะแยะเลย ของพระเครื่องอะไรก็นะครับ ฝากกระเป๋าไปขายนะ
ขอบคุณครับ
ขายไปเลยเยอะแยะเลยนะครับนี่
ครับ
แวะมาชมกันที่ตลาดนัดวัดประดู่นะครับ
จะไปไหนครับ
ไม่ได้ไปไหนครับ นี่เลือกถ่ายอยู่กล้องนี่
กาแฟน่ะ
ผมไม่กินกาแฟ กินแต่น้ำกระท่อม ได้
โห
ใช่ไหม
มีมี
ว่ามีกระท่อมอีก
ได้ไปอ่ะ เอาป่ะล่ะ
<laughs> ไม่เอากาแฟ
เพื่อนมันขายอยู่เต็มเลย
ไม่เอา ไปกินข้าวไม่อร่อย นะครับ รองเท้าเนี่ยมาแล้วนะครับคลิปแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คลิปแรกแห่งปีครับ ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ลงเลยลงลงไปเลยลงไปเลย
<laughs> ลงเลยเต็มที่เลยนะ ลงเต็มที่เลยนะ นี่ขายซื้ออะไร อันนั้นไม่เกี่ยวนะขวดนั้นไม่เกี่ยว
คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยวแอบไว้แอบไว้ซ่อน
<laughs> แอบไปเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด ไปครับ วันนี้ก็มี มีร้านตัดผมฝั่งโน้นนะครับตัดผมแปดสิบบาทเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ เสื้อชุดนอน สวัสดีครับป๋าครับ ตัดผมครับอ่าตัดผม ลมโชยเริ่มต้นแปดสิบบาทนะครับร้านตัดผมลมโชยตลาดนัดวัดประดู่นี่เป็นไง ลูกค้าเยอะนะฮะนี่ลูกค้าเยอะนะ ทางนี้ สินค้ายี่สิบบาทสิบบาทครับผมร้านค้า สินค้าสิบบาทยี่สิบบาทนะครับฝั่งนี้นะ มีติดฟิล์มกระจกด้วยนะครับติดฟิล์มกระจกก็มีนะ อ่า เออ เอาทางนี้แม่ค้าก็ เอออะไรบ้าง <laughs> เออ สินค้าเยอะแยะเลย เสื้อยืดนะครับทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะ เสื้อยืด หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท ไป เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน ไปทักทายแม่ค้าฝั่งนี้ก่อนนะจ๊ะ มีกางเกงยีนกางเกง ราคาพิเศษแปดสิบบาท แปดสิบบาทเองนะครับอันนี้ทางเข้านะครับข้างหน้านะนี่ ก็มีเยอะแยะกันไปหมดเลย สินค้าวันนี้นะครับปีใหม่ปีใหม่แล้ว พ่อค้าแม่ขายก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ขายดีเหมือนเดิม ขายดีเหมือนเดิม นี่ก็มีกระป๋องน้ำ นะ อีกแล้วครับผมเราจะเราพลาดไม่ได้ต้องมาดูร้านนี้ครับเราจะเดินเลยก็เดินเลยก็ไม่ได้แล้วก็จะกลับก็ไม่ได้นะครับ หรือยังไงเรายังไงนะครับ นะครับเราต้องมาแวะแวะร้านนี้ครับสวัสดีค่ะคุณต๊อบต๊อบนี่คุณต๊อบคุณต๊อบ ว้ายขี้มูกไหลพี่น้อง
ค่ะ
ขายเสื้ออีกแล้วครับแขนสั้นแต่นี่แขนยาวเราต้องไปตัดออกใช่ไหม
แขนยาวหลายราคา
เรามีหลายราคาเหรอ
ใช่แต่แขนสั้นราคาเดียว
อู้ ตัวละแปดสิบบาทสองตัวละห้าสิบเป็นไง ถ้าไม่เอาแขนได้ไหม
ไม่เอาแขนก็ได้ค่ะ ลดไปอีก
ลดไปอีกโอ้โหพี่เด็กเสื้อสวยๆเลยนะคะแม่ค้าก็สวย
ถูกค่ะ
อีกแล้วนะครับได้ยินข่าวว่าปีใหม่นี่เหงากันใช่ไหม
เหงามากเลยค่ะซึมเศร้า
เหงาปีใหม่เหงากันเนี่ย
ซึมเศร้า
ซึมเศร้าไปแอบถ่ายเขามาเนี่ย <laughs> เอาฝากไว้ด้วยนะครับผมต่อต่อก็ตอบตอบนะครับ ต่อต่อ สามตัวหนึ่งร้อยบาทอุ้งกางเกงตัวละสี่สิบบาทเองเนี่ย นี่นะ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  ตอนนี้เราเขากำลังทำอะไรรู้ๆนะครับ
ต่อไฟค่ะ
ต่อไฟนะครับ เราต่อไฟแล้วก็ต่อต่อไปเรื่อยๆครับ
ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณนะครับร้านนี้นะครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต๊อบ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 
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะ
แล้วก็มาซื้อด้วยค่ะ
มาซื้อด้วยนะฝากถึงคนทางบ้านด้วยนะนี่ฮะนี่เขามาอย่างนี้ครับอีกสักพักแล้วเขาก็เก็บกลับบ้านแล้ว นะฮะต่อไฟ
เขาขยันต่อไฟต่อ ไฟค่ะ
ใช่ต่อไปเราก็กลับบ้าน
สิบห้านาทีค่ะ
ดีมาก
แล้วก็เก็บ
ถูกต้องไปขอบคุณมากครับร้านนี้ครับมาตลาดนัดวัดประดูนะ วัดประดูครับเสื้อผ้าก็มีนะสิบบาทสิบบาทนะครับพี่น้องสิบบาทห้าบาทก็มีครับ ของเล่นเด็กเล็กนี่เยอะแยะเลย ของเล่นเด็กครับ ตุ๊กตาก็มีรถยนต์นี่นี่ รถของเล่นเยอะแยะเลยนะ มีแมสก็มีนะแมสก็มีนะ แมสมี มีแอปเปิลมีบักเล็บแมวก็มีนะ นี่ครับโดเรมอนนะครับ
นั่งเล่นใส่ป้ายแล้วก็ยิ้มแย้ม
ก็ ขายโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ป่วยไม่ได้ขาย
อ่าโทรศัพท์
เอาไปไหนนี่ก่อนเลย
อ่าเราเซ็นเซอร์ครับเสียงเซ็นเซอร์ได้เห็นเห็นแค่ขาแขนไหมคะนะเมื่อกี้เขาเรียกว่ารวย <laughs> รวยรวย
ให้รวยให้รวย
อ๋อ ปีใหม่แล้วให้รวยใช่ใช่นี่ใกล้วาเลนไทน์แล้วใครอยากได้
เออใครอยากได้ซื้อนะคะ
ซื้อเลยเนี่ยเจ้ากี่ดอกก็เลือกเอาเลยนะฮะ
ดอก
กี่ดอกกี่ดอก
แอดแสดงว่าเงียบเว้ยเอ้ยไม่เงียบพี่ว่าคนเต็มร้านเลย
เต็มร้าน
ที่ไหนล่ะ
จนว่ายางว่าถ้าพี่ได้เนาะผมยางสามรอบไปได้เนี่ย
เดินหลายรอบนี่ไทยเสือสีแดง
เดินได้สามรอบ ครับ
หมอลำไทยเสือสีแดง
นี่เนี่ยสีแดงอยู่นี่
ไปสิละวาเลนไทน์ละ
ใกล้แล้วสีแดงมาแล้ว อันนี้นับตังค์แล้วเนี่ยขายดีเลยนับตังค์อยู่คนเดียวแล้วเนี่ยโอ้ คุณนะ <laughs> ไม่หวาดไม่ไหวเลย
ขายได้ดีขายดี
ของดีครับของดีขายดี นี่ครับ สินค้าเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ของร้านพี่วุฒินะครับอยู่โซนกลางของวัดประดู่สายหนึ่งนะ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับสินค้าเยอะแยะมากมายมากมายมากมายเลยทีเดียวทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชาอะไรนะครับ มาเลยนะครับนี่ครับ มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ขออนุญาตฝั่งนี้ด้วยนะครับผมมีกระดาษเปียกนะครับ คือเราตากตั้งแต่บ่ายโมงแล้วยังไม่แห้งเลยนะกระดาษเปียก ขายยี่สิบบาทสี่สิบบาท ทิชชู่ก็มีนะนี่ แปดสิบบาทห้าสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับ รองเท้าฝั่งนี้ก็มีครับ เป็นรองเท้า อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเด็กนะครับ เจอทางไหนก็มีแต่เพลงครับแล้วก็ต้องรีบหลบเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับผม <laughs> นั่นเสื้อผ้าเด็กนะครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็รองเท้าอ่ะมาแล้วรองเท้ามาแล้วครับคลิปแรกแห่งปีครับผมรวยๆนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทรองเท้าฝั่งนี้นะครับ เก้าเก้าใส่แล้วรวยไม่เลิกนะครับปีนี้นะ นี่ครับ ป๋าบอกว่ารองเท้าใส่แล้วไม่รวยไม่รวยก็ให้มันรู้ไป ก็ใส่แล้วได้รวยแน่นอนร้านนี้เท่านั้นนี่ครับมีหลายไซส์หลายราคาเด้ หลายสีเด้แล้วก็จะมีแฟนคลับอยู่หน้าร้านแบบนี้ด้วยนะนั่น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 เขาเล่นกันอย่างนั้นแหละครับ อ้าว ยี่สิบบาทพื้นละสามสิบบาทครับผ้าเซ็ตตัวครับพื้นละเก้าสิบบาทเด้อนี่ครับ นี่ครับ งวดนี้มีห้าไหมครับ ไม่มีเลยนะไม่ห้าหนึ่งไง ไปแล้วห้าหนึ่งเบอร์หนึ่งข้างหลังนะครับมีไว้ให้ครับ นี่ร้านพิโก้ครับร้านพิโก้ครับร้านพิโก้คนหล่อนะครับนี่หุ่น smart man มันนายแบบเลยนะครับ ข้างๆก็จะเป็น gift shop นะ เสื้อผ้าเด็กเด้อมาเด้อมาซื้อหากันได้ครับเด้อวัดประดู่สายหนึ่งครับพิกัดครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งไปครับ นะครับบรรยากาศรอบๆนะฮะ